ความคิดและการกระทำของคุณในช่วงนี้เป็นไปอย่างถูกต้องใช่หรือไม่ หรือว่ามีอะไรจะต้องปรับปรุงแก้ไขในเรื่องนี้ให้ไพ่ช่วยบอกมาได้เลยนะคะ มาดูว่าคนที่มาเจอคลิปนี้มีอะไรต้องปรับปรุงไหม หรือว่าสิ่งที่คิดและทำอยู่ตอนนี้ถูกต้องแล้ว มาดูนะคะ ใบแรก อืม ความสำเร็จ เหมือนว่าสิ่งที่คุณคิดและทำอยู่ตอนนี้สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่เหมือนคุณอะลงมือลงแรงทำมานานแล้วแหละ หรือสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมันจะเกิดผลสำเร็จในชีวิตคุณ เออ ไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไร ถ้าคุณทำไปในพลังงานที่ดี ทำไปในสิ่งที่ดีอ่ะ มันจะเกิดผลสำเร็จแล้วในช่วงนี้ เออ เอามาดูใบต่อไป อืม เห็นไหม จากที่คุณลงมือตั้งใจทำในสิ่งที่คุณทำ ทำงาน จะเป็นงานประจำที่ทำอยู่ หรือจะเป็นธุรกิจการงาน การค้าการขาย คือเป็นงานที่ทำด้วยความสามารถของคุณเอง ทำด้วยการลงมือทำของคุณเองอ่ะ มันจะสำเร็จ เออ เอามาดูไปต่อไป เห็นไหม สิบเหรียญ เออ คุณจะสำเร็จสมหวัง มีความสุข อุดมสมบูรณ์ ในด้านการเงิน เนี่ย สิบเหรียญขึ้นเลย หรือมีโอกาสที่จะได้รับเงินอะไรที่แบบไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดก็ได้ค่ะ เป็นเงินอาจจะว่าโชคลาภก็ได้ หรือว่าจะเป็นเงินที่เป็นไปได้หมดเลย เออ หลากหลายช่องทางมาก สิบเหรียญคือความอุดมสมบูรณ์ด้านการเงินเลยอะ โอ้ เอามาดูไปต่อไปสิ เนี่ย จากที่คุณขาดแคลน จากที่คุณแบบก่อนหน้านี้ หรือในช่วงนี้บางคนน่ะ รู้สึกขาดแคลน เงินไม่พอใช้ หรือเงินไม่พอค่าใช้จ่าย เงินมันเหมือนเหลือน้อย แล้วคุณรู้สึกกังวลมาก คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินแล้ว ประมาณนั้น อ่ะ มาดูใบต่อไป ถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ที่ดีก็คือ confirm ว่าสิ่งที่แม่หมอพูดเมื่อกี้คือใช่เลย อ่ะ ใบต่อไป น่าเห็นไหม มันจะเกิดสภาวะคล่องของการเงินขึ้น คุณจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น คุณจะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ดียิ่งขึ้น อ่ะ ใบต่อไป เนี่ย จะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด เกิดการพังทลายจบสิ้นของอะไรบางอย่าง หรือว่าจบสิ้นของสถานะทางการเงินที่มันขาดแคลน ที่มันแบบไม่พอใช้อ่ะ มันจะจบลงประมาณนั้น อ่ะ มาดูใบต่อไป ลุ้นนะเนี่ย ได้เห็นไหมจริงๆด้วย เหมือนที่แม่หมอพูดไปก่อนหน้านี้เลยอ่ะ คือความขาดแคลน ความไม่มี ความมีไม่พอของคุณอ่ะ มันจะจบลง แล้วคุณจะได้รับความสุข ความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว ทั้งสิบเหรียญทั้งสิบถ้วยขึ้นอ่ะ โอ้ยที่สุดแล้ว คนที่มาเจอคลิปนี้ แสดงว่าสิ่งที่คุณคิดจะทำหรือทำแล้ว มันจะเกิดผลสำเร็จ จะเกิดความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณในครอบครัวของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาไว้ที่อยากจะให้มันเกิดขึ้น สิ่งที่ลงมือตั้งใจทำไว้อยากให้มันสำเร็จ มันจะสำเร็จและมันจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณคาดหวัง มุ่งหวังไว้ ถ้าคุณทำมาอย่างเต็มที่ ทำด้วยความมุ่งมั่น ทำด้วยความแบบ พลังงานที่ดีอ่ะ เออ ความขาดแคลนของทางด้านการเงินของคุณนั้น มันจะจบลงแล้ว มันสิ้นสุดแล้วประมาณนั้น โอ้ย คนมาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ